ร้อง entertain สาวที่พร้อมชนทุกเบอร์เจอทุกรุ่นมาลุ้นกันเลยดีกว่า ว่าจะเด็ดเหมือนที่เธอว่าหรือเปล่า คุณปุ๊ก
ค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานราชการค่ะ
ฮะ
กองกิจการพิเศษ แผนกดุริยางค์ฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ
โอ้โห ปกติได้ร้องเพลงไหม
ร้องค่ะร้องฟรีแลนซ์แล้วก็จะต้องประจำอยู่ที่แผนกอยู่แล้วค่ะ
ไม่น่าละอัดอัดเทปงวดนี้นะฮะ
ครับ
ทำไมคะ
ผมว่าแล้วทำไมข้าวไม่พอกินกันวะ
หนูไม่ได้ชอบทานข้าวนะคะ หนูชอบทานยอดข้าวค่ะป๋า
อ๋อชอบกินกินลำอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวมาตามอีกแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปล่ามโซ่ไว้ก่อนแป๊บนึงนะ
นี่อีบ้าไม่ใช่แมวกูไม่ใช่แมว
อีกแล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่หมา วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้องคะ
คิดถึงทุ่งลุยลายค่ะ
สวัสดีจ้า เด็กๆจ๋าขอเสียงหน่อยโว้ย จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยลายใครอยากภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายคำลาให้ใจบ่ได้ไม้วันเกรงอยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงพี่พรายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวอ่ะ อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวอย่าเปลี่ยวใจตัวเองยังไง ไอ้สูไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวมาถ้าหากว่าไอ้รับฟังและจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงลายใจ อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานมากไปหัวฉันจะทน ไม่มีชัยใดจะว่าใจยึดมัน ไม่มีชัยใดจะว่าใจยึดมันคิดทอดเดอีสานคิดทอดดอกจานทุ่งลุยเลย
ถามน้องนิดนึง อันเนี้ยเพิ่งเคยประกวดครั้งแรกหรือเปล่า หรือประกวดมาหลายที่แล้ว
ก็หลายที่แล้วค่ะ
โอ้โห ดูแบบว่ามีความเจนจัดบนเวทีมาก
เชี่ยวชาญมากนะคะ
ไม่มีแบบว่าตื่นเต้นประหม่าอะไรเลยเนาะ
ใช่นะคะถามคณะกรรมการดีกว่าคุณพ่อค่ะ
ถ้าถามพ่อเต้นตรงไหนไม่เต้นแล้วมาเต้นใกล้พ่อ จะทำให้หัวใจวายไวขึ้น เออ ร้องก็ดีเต้นก็ดีแสดงออกซึ่งความกล้าหาญชาญใจซะยิ่งนัก เป็นที่น่ารักซะเหลือเกิน จึงขออำนวยอวยพรขอให้
ขอบคุณค่ะ
อวยพรแบบเต็มที่เลย
ร้องดีค่ะ เสียงดังใช้ได้ค่ะ แล้วก็มีเสน่ห์เวลาร้องเพลงก็คือหน้ายิ้มตลอดเลยนะคะ เอาใจช่วยแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูปิ๋มครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แค่หนูทำให้สามีพี่ happy พี่ก็โอเคแล้วค่ะ
พี่ปีเตอร์โอเคไหมคะ
ใจเย็นนะพ่อเมือง
โอเค
ครับผมมันเป็นอะไรที่เต็มที่น่ารักไปทุกมุมแล้วก็กล้าแสดงออก งานเลี้ยง entertain ต้องแบบนี้เลยครับ น่ารักมาก